หวิดปะทะเดือดค่ะทหารไทยเขมรประจันหน้า ขวางกู้ทุ่นระเบิด ห่างตาเมือนธม สี่ กิโลเมตร เจอไทยไล่หนีแทบไม่ทันค่ะ เพจดังเปิดคลิปนาทีเขมรปะทะคารมเดือดทหารไทย ขวางเก็บกู้ทุ่นระเบิดค่ะ ห่างตาเมือนธม สี่ กิโลเมตร สุดท้ายเจอไทยไล่ หน้าเหวอหนีแทบไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ สืบเนื่องจากการลงนามสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชา ในส่วนของเรื่องการถอนอาวุธหนัก และการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ถือว่าเป็นสาระสำคัญของข้อตกลงค่ะ โดยทั้งสองฝ่ายได้ลงนามในข้อตกลงสันติภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมค่ะ ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย โดยมีผู้นำทั้งสองประเทศค่ะ ได้มีการลงนาม และมีพยานค่ะ เป็นประธานาธิบดีจากสหรัฐอเมริกา นายกรัฐมนตรีมาเลเซียมาร่วมเป็นพยานด้วยค่ะ ข้อตกลงครอบคลุมในเรื่องของการถอนอาวุธหนักจากแนวชายแดนค่ะ การเก็บกู้ทุ่นระเบิด วัตถุระเบิดค้างในพื้นที่ และการจัดตั้งทีมสังเกตการณ์ของอาเซียนค่ะ เพื่อเฝ้าติดตามการปฏิบัติตามข้อตกลงค่ะ โดยมีการกำหนดแผนการดำเนินงานแบ่งเป็น สาม เฟสค่ะ สำหรับการถอนอาวุธหนัก ซึ่งจะดำเนินภายในระยะเวลา หก สัปดาห์ค่ะ ถึง หนึ่ง เดือนครึ่ง เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ เงื่อนไขสำคัญอีกประการหนึ่งนะคะ ก็คือแต่ละฝ่ายจะต้องถอนอาวุธในแต่ละพื้นที่ชายแดนพร้อมกันค่ะ และแต่ละฝ่ายมีหน้าที่ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด วัตถุระเบิดค้างภายในพื้นที่ควบคุมของตนเอง โดยมีจุดสังเกตนะคะว่าบริเวณหน้าด่านเขตชายแดน เช่นบ้านหนองจานค่ะ และบ้านหนองยาแก้ว จังหวัดสระแก้ว เป็นพื้นที่ที่มีการกำหนดเป้าหมายให้ดำเนินการค่ะ ถึงแม้จะมีข้อตกลงแล้วนะคะ แต่ยังมีความไม่ไว้ใจกันระหว่างทั้งสองฝ่าย โดยเฉพาะในเรื่องของการระบุว่าอาวุธใดจะถูกถอนก่อนหรือถอนหลังค่ะ และการยืนยันว่าอีกฝ่ายปฏิบัติตามจริงหรือไม่ค่ะ โดยล่าสุดทางเพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ค่ะ ทางรถไฟสายมรณะ เราจะมีสันติภาพกับทหารเขมรตอนกี่โมง คลิปทหารไทยและกัมพูชาเผชิญหน้ากันที่ช่องซับหัวช้างค่ะ ห่างไปจากทางตะวันตกของปราสาทตาเมือนธมเนี่ยประมาณ สี่ กิโลเมตร ตามข้อมูลที่ได้รับมาค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะคะ โดยฝ่ายไทยกำลังทำการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่แถบช่องซับหัวช้าง ในขณะที่ทำหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาได้เดินลาดตระเวนเข้ามาถึงในพื้นที่ และกัมพูชาเองค่ะ พยายามแจ้งให้ทหารไทยหยุดเก็บกู้วัตถุระเบิดในพื้นที่ เขาก็คงจะอ้างว่าเป็นพื้นที่ของเขานั่นแหละค่ะ จากข้อมูลที่ได้รับนะคะ ฝ่ายไทยไม่ยอมค่ะ และในท้ายที่สุดทหารเขมรก็ต้องละออกจากพื้นที่ไป และเห็นได้ว่ายังมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งตามแนวชายแดนค่ะ อยู่ที่ว่าจะมีคลิปหลุดออกมาให้เราได้เห็นกันหรือไม่เท่านั้นเอง ทหารไทยที่อยู่ตามชายแดนก็ยังคงทำหน้าที่อยู่ค่ะ ยังคงต้องเผชิญกับการก่อกวนของทหารกัมพูชาอยู่ตลอด เลยอยากถามว่าเราจะสันติภาพกับเขมรตอนกี่โมงค่ะ ปลอคลิปนี้เขมรถ่ายไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
មិញនេះ ผมรามอ่ะ ผมถามก่อนได้ไหมว่าอันนี้มาจากทางโน้นมาจากทางภาษา ครับ จากไหน สี่สอง สี่สอง
พวกมันเนี่ย
อ่าที่เป็นรองผู้พัน ครับ ใครด้วย